สวัสดีและยินดีต้อนรับนะคะประชาชนทั่วไปในวันนี้เรามาเป็นแกนนำนะคะในโครงการพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยนะคะ ซึ่งจัดขึ้นศกรระดับตำบลศิลาของเราในวันนี้กลุ่มเป้าหมายแกนนำสิบท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะถ่ายทอดบทเรียนในวันนี้ที่เราจะเรียนรู้กันเพื่อที่จะให้อีกหนึ่งร้อยคนเอาหนึ่งต่อสิบเพื่อเราจะขยายผลไปหนึ่งร้อยคนนะคะนี่ Smart Vote แบบนี้นะคะ เป็นเป็นแอปให้กับประชาชนทุกคนเลย เราสามารถตรวจสอบได้ว่าเรามีรายชื่ออยู่ที่ไหนหน่วยเลือกตั้งเท่าไหร่ลำดับที่เท่าไหร่เราก็ตรวจสอบได้ตรงนี้นะคะ
ลุกขึ้นมา เห็นชอบสิบห้าล้านเสียง ก็เลยผ่านใจ จนกระทั่งปัจจุบัน แต่มีการ
ที่มาเลือกตั้ง หนึ่งด้าน การ นโยบายให้เขาว่าการเลือกตั้งสสครั้งนี้อย่าใช้สิทธิ์อย่าซื้อเสียงมันเป็นการที่ผิดกฎหมายนะครับแล้วก็การซื้อเสียงต้องฟังใครดูแลตัวเองตัวเองตามตัวเอง ไม่มีคนบอกว่ากาเบอร์นั้นเบอร์นี้ กาเอง เออถือว่าเป็นการ ใช้สิทธิ์ ที่ถูกต้อง นะครับแล้วก็ไม่เป็นกฎหมายการเลือกตั้ง
แชะแชะโอเคครับ เรียบร้อยครับ